สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาคุยกันต่อนะครับ ก็จะเป็น episode ที่ 4 นะครับ ตอนที่ 4 นะครับ ของหัวข้อที่เราคุยกันอยู่ในเวลานี้ก็คือเรื่องของ 13 colonies นะครับ หรือว่า 13 อาณานิคมที่ในเวลาต่อมาเนี่ยจะเกิดเป็นประเทศอเมริกาขึ้นมา สำหรับในตอนที่ผ่านมาเราเห็นกันแล้วนะครับ ว่าชาวอังกฤษนะครับเดินทางมาตั้งรกรากยังไงนะครับ แล้วก็ เกิดเมืองแรกๆขึ้นได้ยังไงครับเมืองเจมส์ทาวน์นะครับกับเมืองพลีมัธนะครับสำหรับเนื้อหาใน episode นี้นะครับเราจะโฟกัสไปที่ความต่างของทั้ง 13 colonies เนี่ยนะครับ 13 อาณานิคมว่าให้เห็นว่า 13 รัฐหรือ 13 colonies เนี่ยมีความต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็อะไรคือสาเหตุที่นำไปสู่ความแตกต่างของทั้ง 13 รัฐเหล่านี้ แล้วก็สุดท้ายนะครับจะสรุปนิดนึงให้เห็นว่าแล้วอะไรที่ทำให้คนที่ 13 รัฐที่มองว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนละเป็นเอกเทศนะครับไม่ได้เป็นพวกเดียวกันเนี่ยถึงตัดสินใจที่จะรวมตัวกันแล้วก็ต่อสู้กับกองทัพอังกฤษนะครับเพื่อจะแยกตัวมาเป็นประเทศอเมริกาขึ้นมา โอเคทีนี้มาเริ่มต้นนะครับหลังจากที่การตั้งเมือง2เมืองแรกสำเร็จขึ้นนะครับก็คือเมืองเจมส์ทาวน์แล้วก็ชุมชนที่ชื่อว่าพลีมัธเนี่ยนะครับเจมส์ทาวน์เนี่ยตั้งขึ้นในปีคศ 1607นะฮะแล้วก็พลีมัธเนี่ยตั้งขึ้นในคศ 1620 หลังจากนั้นมาก็มีชาวอังกฤษและชาวยุโรปอื่นๆเนี่ยทยอยเดินทางมาตั้งรกรากนะครับในทวีปอเมริกาเหนือเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเกิดเป็นอาณานิคมต่างๆเนี่ยขึ้นมามากกว่า2เมืองแรก เช่นนะครับก็จะมีเป็นชุมชนนะครับที่ชื่อว่านิวแฮมเชียร์นะครับคือตั้งในปี 1623 ก็คือ 3 ปีหลังจากพลีมัธนะครับ แล้วก็มีชุมชนที่อยู่ตรงเขาเรียกว่านิวอัมสเตอร์ดัมนะครับก็คือเป็นพวกชาวดัชมาตั้งแล้วก็เรียกเมืองนี้ว่าเป็นอัมสเตอร์ดัมใหม่นะครับตั้งขึ้นในปี 1624 ก็คืออีก1ปีต่อมาซึ่งนิวอัมสเตอร์ดัมเนี่ยในเวลาต่อมาก็คือนิวยอร์กที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็มีชุมชนที่อยู่ตรงอ่าวที่ชื่อว่าแมสซาชูเซตส์เนี่ยนะครับก็ตั้งขึ้นในปีคศ 1630 ก็คือประมาณ 6 ปีถัดมา แล้วก็อย่างที่เราคุยกันไปก่อนหน้าว่าคนที่เดินทางมาตั้งชุมชนแต่ละแห่งเนี่ยเขาจะมาด้วยเหตุผลที่ต่างกันก็มีทั้งคนที่หวังจะมาหาความร่ำรวยนะครับบางคนก็เดินทางมาเพื่อมาค้าขายนะครับหวังหาความร่ำรวย บางคนเนี่ยไม่มีอนาคตในยุโรปนะครับเป็นคนยากจนไม่ได้มี โอกาสอะไรมากนักก็เดินทางมาเรียกว่ามาตายเอาดาบหน้าที่อเมริกาเพื่อจะหาโอกาสที่จะสร้างฐานะนะครับ หรือบางคนเนี่ยมีความขัดแย้งทางการเมืองกับประเทศตัวเองนะครับก็เลยหนีมานะครับแล้วก็มาตั้งรกรากใหม่หรือบางคนก็จะมีความขัดแย้งทางด้านศาสนาคือมีความเชื่อทางศาสนาเนี่ยที่ต่างไปจากประเทศแม่นะครับหรือว่าทางจากรัฐนะครับก็เลยหนีการกดขี่หรือว่าหนีการปราบปรามเนี่ยมาที่ อเมริกานะครับที่มองว่าเป็นโลกใหม่ แล้วก็ตั้งชุมชนแล้วเขาก็จะมีเหมือนกับ ไอเดียนะครับหรือว่าเป็นความคิดอยู่ลึกๆนะครับว่าต้องการให้ชุมชนเป็นแบบไหนนะครับอย่างเช่นคนที่หนีการปราบปรามทางด้านศาสนามาเนี่ยหลายคนก็ต้องการที่จะให้มีเสรีภาพในการนับถือศาสนาในชุมชนของตัวเอง โดยสรุปเนี่ยจะเห็นว่าแต่ละชุมชนที่มาเนี่ยมันมาด้วยความเป้าหมายที่ต่างกันนะครับแล้วก็ตั้งชุมชนขึ้นมาด้วยเป้าหมายที่ต่างกัน ก็คือมี vision หรือว่ามีวิสัยทัศน์เกี่ยวกับชุมชนตัวเองเนี่ยต่างกันไป แล้วก็มีทำให้แต่ละชุมชนเนี่ยก็จะมีวิถี การดำเนินชีวิต หรือมีวัฒนธรรมเนี่ยที่ต่างกันไป ดังนั้นเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเลยแต่ละชุมชนก็มีความต่างกัน ก็คือมีความเชื่อต่างกัน มีเหตุผลสิ่งที่ต้องการเนี่ยต่างกัน แล้วแต่ละชุมชนเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกันสักเท่าไหร่ แม้ว่าจะเป็น หลายหลายชุมชนเนี่ยมาจากอังกฤษด้วยกัน แล้วด้วยความที่เมื่ออยู่เป็นเอกเทศเนี่ยครับเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยก็จะมีความต่างกันมากขึ้นเรื่อยๆ ตัวอย่างเช่นนะครับ อย่างเช่นเรื่องของภาษานี่ก็ต่างกัน เพราะว่าแม้ว่าจะใช้ภาษาอังกฤษคล้ายๆกันเนี่ยแต่ว่าจะมีสำเนียงที่ต่างกัน เพราะคนบางคนเนี่ยก็มาจาก อังกฤษนะครับ บางคนมาจากสกอตแลนด์ บางคนมาจากไอร์แลนด์นะครับ หรืออาจจะมาจากยุโรปอื่นๆเข้ามาแล้วก็มาพูดภาษาอังกฤษ เช่นมาจากเยอรมันนะครับ ก็จะมีเป็นชาวเยอรมันที่มีสำเนียง มีพูดภาษาอังกฤษแต่ว่ามีสำเนียงของเยอรมันเนี่ยเข้ามาเจือปนอยู่ด้วย ในแง่ของเงินที่ใช้เนี่ยก็ยังใช้สกุลเงินที่ต่างกันนะครับ แต่ละรัฐเนี่ย13 รัฐเนี่ยก็มีสกุลเงินของตัวเอง ทีนี้มันก็จะมีปัญหาว่าทำให้การค้าขายเนี่ยมันไม่ไหลลื่นมากนัก เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็คืออัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมันยังไม่มีอัตราแลกเปลี่ยนที่เหมือนกับเป็นมาตรฐาน ก็เลยต้องใช้วิธีการหลายครั้งก็จะเป็นลักษณะของการที่เหมือนกับ ยื่นหมูยื่นแมวนะครับหรือว่า barter นะครับก็คือเอาสินค้าเนี่ยมาแลกกัน ถ้าพอใจทั้งสองฝ่ายก็เกิดธุรกรรมมันขึ้นมาได้ ในแง่การเดินทางระหว่างรัฐเนี่ยจริงๆก็ไม่สะดวกนะครับ เพราะว่าเหมือนกับ อย่างที่บอกก็คือแต่ละรัฐเนี่ยเป็นเอกเทศ ไม่ได้เหมือนกับมีรัฐบาลกลางรัฐบาลหนึ่งแล้วก็จะสร้างถนนเชื่อมรัฐต่างๆเข้าด้วยกัน ทำให้การเดินทางระหว่างรัฐเนี่ยจะมีลักษณะของการที่ต้องเดินเข้าป่านะครับ เดินเข้าป่าแล้วก็ไปถนนลูกรังอะไรต่างๆนะครับก็เป็นเส้นทางที่พ่อค้าเนี่ยพยายามเดินทางค้าขายกัน โอเค อันนี้นะครับก็คือเห็นว่าจุดเริ่มต้นก็มีความต่าง แต่นอกเหนือจากนี้นะครับอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากนะครับที่ทำให้ 13 อาณานิคมเนี่ยเมื่ออยู่ๆไปเนี่ยมีความหลากหลายกันมากขึ้นนะครับ ก็คือเรื่องของภูมิศาสตร์ ยังไงนะครับจะอธิบายให้ฟังกว้างๆก็คืออย่างนี้ ถ้าเรามองแผนที่นะครับ เราจะเห็นว่าไอ้ 13 อาณานิคมเนี่ยมันเหมือนกับเป็นแถบ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับลากจากทางเหนือมาทางทิศใต้ แล้วแถบอันนี้นะครับมันก็จะสามารถแบ่งคร่าวๆเนี่ยได้เป็น 3 ส่วนด้วยกัน ก็คือส่วนที่อยู่ทางตอนเหนือ อยู่ทางตอนกลางนะครับ แล้วก็อยู่ทางตอนใต้ ทางตอนเหนือเนี่ยภูมิอากาศก็จะมีอากาศที่หนาวเย็นกว่านะครับ ลักษณะของภูมิประเทศเนี่ยมันจะมีความเป็นเหมือนเป็นเนินเขานะครับ เป็นภูเขาเป็นหิน แล้วก็สูงๆต่ำๆสลับกับป่า ซึ่งพื้นที่แบบนี้มันจะไม่ค่อยเหมาะกับการทำการเกษตรมากนักนะครับ จะเพาะปลูกอะไรเนี่ยก็ทำได้ไม่ค่อยดี ถ้าจะมีปลูกได้บ้างก็จะเป็นพวกข้าวโพดนะครับ พวกข้าวสาลี แต่จะปลูกก็จะปลูกในพื้นที่ไร่ที่จะไม่ใหญ่มาก เพราะว่าตรงไหนที่มีที่ราบก็ปลูกตรงนั้นได้ และด้วยเหตุนี้นะครับ การเกษตรเนี่ยเขาจะไม่ใช่เหมือนกับ ตัวหลักนะครับทางด้านเศรษฐกิจ แต่ว่าจะได้ประโยชน์จากการที่ตัวชายฝั่งเนี่ยจะมีลักษณะเว้าๆแหว่งๆเยอะ มันก็เลยเหมาะกับการที่จะทำเป็นท่าเรือ เศรษฐกิจของรัฐที่อยู่ทางตอนเหนือเนี่ยมันก็เลยจะพึ่งเรื่องของการเดินเรือขึ้นเยอะนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินเรือเพื่อการค้าขายนะครับแลกเปลี่ยนสินค้ากับหมู่เกาะต่างๆนะครับ เรื่องของการประมง ในแง่อุตสาหกรรมเนี่ย ชาวบ้านแถวนี้เนี่ยก็จะชินกับเรื่องเรือนะครับ ก็จะถนัดเรื่องของการต่อเรือเพื่อจะไปขายนะครับ ในแง่สังคมเนี่ยอย่างที่เราคุยกันไปในตอนที่ผ่านมานะครับว่าชุมชนทางตอนเหนือหลายแห่งเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากกลุ่มคนที่หนีมานะครับด้วยเหตุผลทางศาสนา ดังนั้นก็พยายามจะสร้างสังคมนะครับที่ยึดเรื่องของศาสนาเนี่ย เป็นหลักนะครับให้ความสำคัญกับการสั่งสอนเรื่องศาสนาค่อนข้างมาก และหลายครั้งก็จะมีเรื่องของการให้เสรีในการนับถือศาสนา ในแง่ของอาชีพเนี่ยคนเหล่านี้ก็จะเป็นพวก professional นะครับก็จะมีเรื่องของคนที่เป็น อาจจะเป็นทั้งเรื่องของหมอนะครับนักกฎหมายนะครับนักบัญชี แล้วก็มีพ่อค้าอย่างที่ว่านะครับ เพราะว่าพอมีเรือค้าขายเนี่ยก็จะเหมือนกับมีตลาดขึ้นมา หลายคนก็เป็นลักษณะของพ่อค้า อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับของคนที่อยู่ทางตอนเหนือเนี่ย แล้วก็เพื่อให้เรื่องมันเชื่อมกับตอนที่เราคุยเรื่องของการค้าทาสข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับหรือ Atlantic Slave Trade เนี่ย จำได้ไหมครับผมเล่าให้ฟังว่า ตอนแรก ๆ ที่มีการเรียกร้องให้มีการเลิกค้าทาสเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากคนที่ มีความเชื่อทางศาสนาเนี่ยค่อนข้างมาก ซึ่งก็คือคนกลุ่มนี้ครับคนที่อยู่ทางตอนเหนือกลุ่มนี้ นอกจากนี้จะเห็นด้วยว่าคนทางตอนเหนือเนี่ยจะไม่ค่อยพึ่งแรงงานทาสมากนักไม่เท่ากับทางตอนใต้นะครับซึ่งเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง ก็คือไม่ได้มีไร่ที่ใหญ่มากแล้วต้องมาพึ่งแรงงานทาสเยอะ ทำให้ เรียกว่าไม่มีแรงต้านที่จะทำให้อยากเลิกทาสนะครับเลิกค้าทาส ทีนี้รัฐทางตอนเหนือนี่มีอะไรบ้างนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับก็มีทางแมสซาชูเซตส์นะครับซึ่งปัจจุบันก็คือรัฐแมสซาชูเซตส์นะครับรัฐแมสซาชูเซตส์เนี่ยมันเกิดหรือว่าเติบโตขึ้นมาจากชุมชนเล็ก ๆ ที่ตอนแรกเป็นชุมชนที่อยู่แถวอ่าวทางแมสซาชูเซตส์แล้วก็ชุมชนของพลีมัธต่อมาก็รวมตัวกันแล้วก็ค่อยๆเติบโตจนเป็นรัฐแมสซาชูเซตส์ แล้วก็มีโรดไอแลนด์นะครับโรดไอแลนด์นี่ก็เป็นรัฐที่ ต้องบอกว่าเกิดขึ้นจากกลุ่มคนนะครับที่ถูกเนรเทศมาจากรัฐแมสซาชูเซตส์อีกทีหนึ่งเหตุผลก็คือว่ามีความคิดเห็นทางศาสนาที่ต่างกันก็เลยเดินทางมาตั้งชุมชนใหม่ ที่มีความเชื่อแบบของพวกตัวเองมากขึ้นนะครับแล้วก็มีนิวแฮมเชียร์นะครับก็เหมือนกันก็เป็นลักษณะของคนกลุ่มคนที่ถูกเนรเทศมาจากแมสซาชูเซตส์เหมือนกันนะครับแล้วก็มาตั้งชุมชนใหม่ แล้วก็มีคอนเนคติคัตนะครับนี่ก็เป็นที่ตั้งหรือว่าเป็นชุมชนที่เกิดขึ้นจากคนที่มีความเชื่อทางศาสนาต่างไปจากกลุ่มอื่น ก็มาตั้งชุมชนขึ้นมาเหมือนกันนะครับแรกๆเนี่ยก็จะเป็นชาวดัชนะครับแล้วก็ต่อมาก็ถูกกลืนกลายเป็นชุมชนของอังกฤษไป โอเค อันนี้ก็เป็นภาพให้เห็นนะครับว่าทางภูมิศาสตร์เนี่ยของทางตอนเหนือเป็นยังไงนะครับแล้วมีผลต่อ ลักษณะต่างๆของรัฐที่อยู่ทางตอนเหนือยังไง คราวนี้จากทางตอนเหนือนะครับเราจะมาทางตอนใต้เลยนะครับข้ามไปดูตอนใต้เลยนะครับ ตอนใต้เนี่ยจะมีลักษณะที่เรียกว่าอาจจะมองว่าตรงข้ามกันเลยก็ได้เพราะว่าทางตอนใต้เนี่ยภูมิประเทศจะมีลักษณะเป็นพื้นที่ราบที่มันมีขนาดกว้างใหญ่เลยนะครับแล้วก็ดินเนี่ยจะดีเหมาะสำหรับการเพาะปลูกซึ่งตรงข้ามกับภาคเหนือที่เหมือนที่คุยไปว่ามันเป็นก้อนหินซะเยอะนะครับ ดังนั้นนะครับคนที่มาตั้งรกรากในทางตอนใต้ช่วงแรกๆนะครับหมายถึงว่าชาวอังกฤษที่มาเนี่ยก็มักจะเป็นชนชั้นสูงนะครับก็คือชนชั้นปกครองแล้วก็มาครอบครองพื้นที่ใหญ่ๆนะครับแล้วก็เพื่อจะสร้างไร่ขนาดใหญ่ขึ้นมา แล้ว ลักษณะของบ้านที่สร้างเนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายกับ manor หรือว่าเป็นคฤหาสน์ของอังกฤษ ก็คือว่าบนพื้นดิน ไร่ผืนใหญ่ๆเลยนะครับที่ดินผืนใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีบ้านใหญ่ๆตั้งอยู่หลังหนึ่งนะครับเป็นบ้านใหญ่ๆสวยๆนะครับ แล้วก็รอบลายล้อมรอบเนี่ยด้วยไร่นานะครับ แล้วคนที่มาใช้แรงงานในการเพาะปลูกต่างๆหรือทำงานในที่ไร่นาเนี่ยก็คือทาสผิวดำ ลักษณะแบบนี้เนี่ยจะมีชื่อเรียกนะครับเรียกว่า plantation นะครับ หรือว่าบ้านไร่นะครับบ้านไร่แบบที่เราคุ้นเคยกันในเมืองไทยเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบเดียวกัน สำหรับพืชที่ปลูกทางภาคใต้เนี่ยก็จะเป็นพวกฝ้ายนะครับพวกข้าวพวกยาสูบซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีมูลค่ามหาศาลแล้วก็สร้างความมั่งคั่งให้กับเจ้าของไร่มากมายซึ่งก็คือชนชั้นสูงของอังกฤษ ทีนี้การอธิบายตรงนี้จะให้เห็นความต่างระหว่างทางตอนเหนือกับทางตอนใต้นะครับโดยเฉพาะในช่วงสงครามกลางเมืองนะครับที่ฝ่ายเหนือเนี่ยรบกับฝ่ายใต้โดยที่หนึ่งใน ความขัดแย้งก็คือเรื่องของการเลิกค้าทาส ทางตอนเหนือเนี่ยก็อยากจะให้เลิกนะครับเพราะอย่างที่บอกเหตุผลทางศาสนาและตัวทางตอนเหนือเองเนี่ยก็ไม่ได้พึ่งแรงงาน ทาสมากนักขณะที่ทางตอนใต้เนี่ยที่ไม่ยอมเนี่ยเพราะส่วนหนึ่งก็คือ เรื่องของเศรษฐกิจต่างๆนะครับสังคมของทางตอนใต้เนี่ยพึ่งแรงงานทาสค่อนข้างมากการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะมีผลกระทบกับรัฐที่อยู่ทางตอนใต้อย่างมหาศาล โอเค รัฐทางตอนใต้มีอะไรบ้างนะครับตัวอย่างเช่นก็มีรัฐเวอร์จิเนียนะครับเวอร์จิเนียอย่างที่ว่าไปก็คือเป็นที่ตั้งของเมืองเจมส์ทาวน์ที่เราคุยกันไปนะครับเมืองแรกของอเมริกา เมืองนี้ก็ตั้งหลักได้ด้วยเพราะธุรกิจยาสูบนะครับตลอดแม่น้ำเจมส์เนี่ยจะมีไร่ยาสูบเนี่ยเรียงยาวเลย แล้วก็ ด้วยความที่เป็นรัฐแรกๆนะครับก็เหมือนกับเป็นพี่ใหญ่ของรัฐอื่นๆนิดนึงแล้วก็ยังเป็นบ้านเกิดของจอร์จวอชิงตันนะครับผู้นำกองทัพอเมริกานะครับที่นำทัพสู้กับกองทัพอังกฤษแล้วก็ในเวลาต่อมาก็เป็นประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกาด้วย นอกเหนือจากเวอร์จิเนียก็มีนอร์ทแคโรไลนานะครับกับเซาท์แคโรไลนานะครับเดิมทีเดียวทั้งนอร์ทและก็เซาท์เนี่ยจะเป็นรัฐเดียวกันแต่ด้วยความแตกต่างทางภูมิศาสตร์ ก็คือทางตอนเหนือเนี่ยจะเป็นภูเขานะครับเป็นภูเขามากกว่าส่วนทางตอนใต้เนี่ยเป็นที่ราบ กว้างๆเนี่ยมากกว่าทำให้ทางด้านบนเนี่ย ทำการเพาะปลูกเนี่ยไม่ดีเท่ากับทางใต้ แล้วไอ้ความต่างของตรงนี้นะครับภูมิศาสตร์แล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยมันก็เลยนำไปสู่ความแตกต่างของวัฒนธรรมด้วยมุมมองทางการเมืองเนี่ยก็เลยต่างกันไปสุดท้ายเนี่ย identity หรือว่าอัตลักษณ์เนี่ยมันก็ต่างกันจนกระทั่งตัดสินใจที่แยกการปกครองเป็น North กับเป็น South Carolina อีกรัฐหนึ่งนะครับของทางใต้ก็คือรัฐจอร์เจียนะครับจอร์เจียเนี่ยเป็นรัฐอาณานิคมสุดท้ายเลยนะครับของ 13 อาณานิคม เดิมทีเดียวตรงนี้ เป็นที่ที่อังกฤษเนี่ยมองว่า เป็นที่ที่ส่งนักโทษมานะครับนักโทษของอังกฤษแล้วส่วนใหญ่เป็นนักโทษที่โดนคดีเรื่องของการติดหนี้แล้วไม่สามารถจะจ่ายหนี้ได้ก็จะส่งมาทำงานใช้หนี้ ในอเมริกานะครับเพราะตอนนั้นคุกที่อังกฤษเต็มนะครับจับคนจนเนี่ยใส่คุกขังคุกจนกระทั่งไม่มีที่ขังคุกนะครับ แล้วรัฐแคโรไลนารัฐจอร์เจียเนี่ยนะครับมันเป็นอย่างที่บอกมาอยู่ทางใต้สุดนะครับแล้วก็ถัดจากจอร์เจียไปเนี่ยมันจะเป็นดินแดนที่อยู่ใน ภายใต้การปกครองของสเปนนะครับก็คือรัฐฟลอริดาในปัจจุบันก็เลยเอาเหมือนกับนักโทษเนี่ยมาอยู่ตรงนี้แล้วก็เหมือนกับเป็นรัฐกันชนระหว่าง ทางอังกฤษกับของสเปน โอเคอันนี้ทางตอนใต้นะครับคราวนี้มาดูตอนกลางบ้างตอนกลางเนี่ยก็คือมันจะมีลักษณะที่อยู่ตรงกลางระหว่างทางตอนเหนือกับทางตอนใต้นะครับก็คือทางตอนกลางเนี่ยมันจะมีความพิเศษก็คือว่า ในแง่ของพื้นดินนะครับก็มีความอุดมสมบูรณ์สามารถเพาะปลูกได้ดีนะครับแล้วก็สามารถที่จะ ทำมาหากินหรือว่าสร้างเศรษฐกิจเนี่ยขึ้นมาบนพื้นฐานของการเกษตรได้นะครับซึ่งจะมีลักษณะของทางตอนใต้ขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่สามารถเป็นท่าเรือได้นะครับก็จะมีลักษณะที่เหมือนกับทางตอนเหนือ เหมือนกันก็คือสามารถที่จะเป็นศูนย์กลางการค้าขายนะครับมีเรือเนี่ยเข้ามาค้าขายเยอะมีผู้คนเนี่ยเข้ามา ค้าขายปักหลักนะครับทำให้ดินแดนทางตอนกลางเนี่ยถือว่ามีความหลากหลายของเชื้อชาตินะครับหลากหลายของภาษาของวัฒนธรรมเนี่ยมากที่สุดนะครับ แล้วก็มีความหลากหลายทางศาสนาด้วยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นศาสนาคริสต์นิกายต่างๆนะครับ ที่ในยุโรปเนี่ยอยู่ด้วยกันไม่ได้ที่นี่ก็มาอยู่ปนกันได้นะครับมีชาวยิวนะครับแล้วก็มีศาสนาอิสลามนะครับมีชาวมุสลิมเนี่ยที่เป็นพ่อค้ามาค้าขายแล้วก็ปักหลักอยู่ รัฐที่อยู่ทางตอนกลางเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น รู้จักกันดีนะครับนิวยอร์กนะครับซึ่งก็แต่เดิมก็คือชื่อนิวเนเธอร์แลนด์นะครับแต่ต่อมาเนี่ยอังกฤษก็รุกเข้ามาแล้วก็สามารถที่จะยึดครองดินแดนก็เปลี่ยนชื่อเป็นนิวยอร์กนะครับ ตามพระนามของดุก ของยอร์กของอังกฤษซึ่งในเวลาต่อมาขึ้นเป็นกษัตริย์ของอังกฤษ นอกเหนือจากนิวยอร์กก็มีเป็นนิวเจอร์ซีย์นะครับแล้วก็ มีเดลาแวร์นะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับก็คือทั้งหมด13รัฐของอเมริกานะครับทีนี้จะให้เห็นว่า อันนี้คือเหตุผลนะครับก็คือว่าทำไมก่อนที่จะทำสงครามประกาศอิสรภาพจากอังกฤษเนี่ย13รัฐเนี่ยแทบไม่มีความเป็นหนึ่งเดียวกันเลยนะครับจุดเริ่มต้นเนี่ยก็ต่างกันความตั้งใจที่จะเดินทางมาก็มีความต่างกันภาษาต่างกันศาสนาต่างกันภูมิศาสตร์เนี่ยก็ยิ่งทำให้ความต่างเนี่ยมันมากขึ้นไปนะครับก็คือแต่ละดินแดนก็มีอาชีพแล้วก็มี เศรษฐกิจเนี่ยที่ต่างกันไป และความต่างของ 13 อาณานิคมนี้ครับมันเป็นสิ่งที่เหมือนกับเป็น identity เป็นอัตลักษณ์นะครับของอเมริกา และอเมริกาเนี่ยเขาก็ภูมิใจกับความเปิดกว้างแล้วก็ความหลากหลายของประเทศนะครับในประวัติศาสตร์ไล่มาเรื่อยๆจนถึงยุคปัจจุบันเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องนี้อยู่ แต่ว่าโอเคเราก็จะเดี๋ยวเราจะถ้าเราอ่านดูคุยเรื่องประวัติศาสตร์กันต่อนะครับจะเห็นว่ามันจะมีความแปลกอยู่จริงอยู่ว่าเขาชื่นชมหรือว่าภูมิใจกับความเป็นประเทศผู้อพยพ แล้วก็ภูมิใจความหลากหลายทางวัฒนธรรมหลายๆอย่างแต่ในประวัติศาสตร์เนี่ยจะเห็นมาตลอดนะครับโดยเฉพาะตอนที่เราคุยเรื่องของ progressive era นะครับหรือว่า Gilded Age นะครับคือเป็นยุคปิดทองของอเมริกาเนี่ยเราจะเห็นว่าอเมริกาภูมิใจกับสิ่งเหล่านี้ก็จริงแต่เอาจริงๆเนี่ยก็มีความรังเกียจผู้อพยพใหม่นะครับคือภูมิใจกับความเป็นผู้อพยพเก่าความหลากหลายแบบเก่าแต่คนใหม่ที่มาเนี่ยก็จะมีการรังเกียจนะครับ รู้สึกดูถูกแล้วก็ ไม่ต้องการให้คนเหล่านี้เข้ามาปนเปื้อนกับชาวอเมริกันซึ่งเดี๋ยวเราถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อไปทีนี้ก่อนจบ episode นี้นะครับสุดท้ายเนี่ยมันมีหัวข้อนึงที่ผมอยากจะแตะไว้นิดๆนะครับเราจะคุยกันนิดหน่อยว่าทำไมนะครับในเวลาต่อมาชาวอาณานิคม13 รัฐเนี่ยนะครับถึงอยากจะแยกจากอังกฤษนะครับซึ่งเป็นประเทศแม่ แล้วก็ที่น่าสนใจคืออังกฤษเนี่ยเป็นประเทศที่ถือว่าเป็น มหาอำนาจของโลกยุคนั้นเลยแล้วการเป็นประชาชนของประเทศมหาอำนาจเนี่ยมันก็มีข้อดีมากมายนะครับ คำถามก็คือว่าแล้วทำไมอเมริกานะครับถึงได้อยากจะแยกตัวจากประเทศแม่นะครับประเทศอังกฤษนะครับ คำอธิบายส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็มาจากเรื่องที่เราคุยกันมาเนี่ยนะครับใน13อาณานิคมที่คุยกันมาในหลาย episode อาจจะพูดได้ว่าอย่างนี้ครับ คือในช่วงแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าประวัติศาสตร์ของอเมริกาช่วงแรกเนี่ยค่อนข้างกระท่อนกระแท่น ยังตั้งตัวไม่ค่อยติด แล้วก็ทำให้ ทางอังกฤษเนี่ยก็เลยปกครองแบบไม่เข้มงวดมากปกครองแบบหลวมๆที่เราคุยกันว่าที่เรียกว่า salutary neglect เนี่ยนะครับก็คือว่า ไม่ได้เก็บภาษีจริงจังมากแล้วก็ปล่อยให้ค่อยๆสร้างเนื้อสร้างตัวไป แต่หลังจากที่อเมริกามีอิสระอยู่พักใหญ่เนี่ย ต่อมาเนี่ย อังกฤษก็เริ่มเห็นแล้วว่าอเมริกาเนี่ยเริ่มรวยขึ้นเนี่ยนะครับ ก็คิดว่าถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะมา หารายได้นะครับเก็บเงินจากพวกอาณานิคมอเมริกากันบ้างก็เลยมีการออกกฎหมายนะครับเช่น การออกกฎหมายว่าไม่ให้ อเมริกาเนี่ยค้าขายกับเรือชาติอื่นๆที่ไม่ใช่เรือของอังกฤษเพราะในยุคสมัยก่อนเนี่ยมองเชื่อในแนวคิดเศรษฐกิจแบบที่เรียกว่า mercantilism เนี่ยนะครับ ก็คือเขาเรียกว่า zero sum game ก็คือว่าถ้ามีคนได้อีกฝ่ายหนึ่งก็จะเสียดังนั้นการค้าขายอเมริกากับชาติอื่นที่ไม่ใช่อังกฤษเนี่ยทำให้ชาติอื่นเนี่ยได้ผลประโยชน์ไป คือได้ทรัพยากรจาก ทางอเมริกาไป ก็เลยบังคับว่าไม่ให้ค้าขายทีนี้มองในมุมของอเมริกาเนี่ยก็ไม่ชอบถูกไหมครับเพราะว่าอเมริกาเองก็อยากจะค้าขายอย่างอิสระเพราะว่ามันก็คือรายได้ของพวกเขาเอง ในเวลาต่อมาเนี่ยก็จะมีการเรียกเก็บภาษีนะครับต่างๆนะครับ ซึ่งเรายังไม่ลงรายละเอียดในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวตอนที่เราคุยเรื่อง American Revolution เนี่ยเราจะไปคุยกันอีกทีหนึ่ง อีกปัจจัยที่สำคัญนะครับก็คืออย่างที่บอกช่วงแรกอังกฤษเนี่ยปล่อย อเมริกาเนี่ยก็เลยชินกับการที่จะปกครองตัวเอง ทีนี้มันก็เลยมีระบอบการปกครองหรือมีสภาเกิดขึ้นที่อเมริกานะครับ ตัวอย่างเช่นในอาณานิคมเวอร์จิเนียเนี่ยมันจะมีสภาที่เรียกว่า House of Burgess นะครับ ซึ่งสมาชิกในสภาเนี่ยก็มาจากการเลือกตั้งกันเองของชาวอาณานิคม นอกเหนือจากนี้นะครับนอกเหนือจากทางเวอร์จิเนียเนี่ยทางรัฐอื่นๆ ก็มีสภาที่ลักษณะคล้ายๆกัน หรืออย่างใน ชุมชนพลีมัธนะครับที่เดินทางมากับเรือเมย์ฟลาเวอร์ที่เราคุยกันไปเนี่ยนะครับ ก่อนที่พวกเขาจะลงจากเรือนะครับมาเหยียบแผ่นดินอเมริกาเนี่ยเขามีการลงนามกันนะครับ ตกลงกันเลยว่า เราจะปกครองกันยังไงนะครับ ปกครองตัวเองกันยังไงอันนี้ก็มีชื่อเรียกนะครับ เรียกว่า Mayflower Compact นะครับ ทีนี้จะเห็นว่า อเมริกาเนี่ยก็เหมือนกับมีระบบที่ปกครองตัวเองมาระยะหนึ่ง ดังนั้นเมื่อตอนที่อังกฤษเนี่ยพยายามจะออกกฎหมายต่างๆ มาควบคุมนะครับ อย่างที่ว่าไปก็คือกฎหมายภาษี ชาวอาณานิคมในอเมริกาซึ่งมีสภาของตัวเองเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรกันอยู่ๆก็แบบคนจากที่อื่นเนี่ยหรือในสภาที่อังกฤษเนี่ยคุยกันแล้วก็มาออกกฎหมายบังคับเขา ซึ่งเขาเองก็มีสภาปกครองของเขาอยู่ โดยที่ เขาไม่มีตัวแทนสภาเนี่ยส่งไปนั่งในสภาของอังกฤษเลย ในทางตรงกันข้ามนะครับ อังกฤษเนี่ยก็มองว่า อาณานิคมทั้ง 13 เนี่ยคือเริ่มต้นเนี่ยก็มาจากดินแดนของอังกฤษนะครับ แล้วก็ตอนที่มาส่วนใหญ่ก็เป็นลักษณะการขออนุญาตจากทางกษัตริย์ของอังกฤษมา แล้วก็เดินทางมาตั้งรกราก เราช่วงแรกเนี่ยก็ให้อิสระนะครับ ปล่อยด้วยซ้ำไม่มาตามเก็บภาษีอะไรมากมาย จนกระทั่งคุณเนี่ยสามารถตั้งตัวได้ ทีนี้พอตั้งตัวได้เนี่ยอังกฤษก็เริ่มจะมาเก็บภาษีอย่างที่ควรจะเป็นตั้งแต่แรก แล้วระบบนี้ก็ไม่ได้ว่าใช้กับอเมริกา เพราะอาณานิคมที่อื่นเนี่ย ก็จะใช้วิธีการเดียวกันนะครับ ใช้กฎเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยอังกฤษก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นสิทธิของอังกฤษที่จะเก็บภาษี และเมื่อเห็นไม่ตรงกันนะครับ ความขัดแย้งเนี่ยก็เริ่มต้นขึ้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะกลายเป็นสงครามที่เรียกว่า American Revolution นะครับ หรือว่าสงครามประกาศอิสรภาพนะครับของอเมริกา ซึ่งก็คงเป็นเรื่องถัดไปนะครับที่เราจะคุยกันนะครับ โอเค ก็ถือว่าสำหรับซีรีส์นี้นะครับ 13 Colonies เนี่ยนะครับ 4 ตอนเนี่ยก็จบลงตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามฟังกันมาตลอดนะครับ จนถึงตอนสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน episode หน้านะครับ สวัสดีครับ
ชอบเนื้อหาความรู้แบบนี้ แนะนำอ่านหนังสือ bestseller ของหมอเอ้ว หนังสือวิทยาศาสตร์ และประวัติศาสตร์การแพทย์ มีวางจำหน่ายแล้ว 9 เล่ม สั่งซื้อได้ที่ร้าน Official ของ Chatchapol Book ทั้งใน Shopee Lazada และ Line Shopping กดลิงก์ด้านล่างนี้เลย